ต่อเนื่อง เจ็ด ชั่วโมงเต็มอิ่มกับ ยี่สิบห้า ศิลปินตัวท็อป คู่จิ้นมิวกราฟ บิวกินพุทธิพงศ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Sweat สิบหก เอส บี ไฟว์ นนทนนท์ หนุ่ม KALA วี วิโอเลต ส้มมารี รูฟท็อป แกงส้มธนทัศน์ ปออันนบ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ ซีซั่น ไฟว์ ลุลา วันเดอร์เฟรม มนโมนิก แว่นใหญ่ เดอะรูฟ ชาติสุชาติ ที Jetseter มีเอกเอกมล Ampersand Kordyim เจมส์เจตพล ใน Nine Stage Nonstop ร่วมแบ่งความสุขปันกำลังใจ สื่อกลางระหว่างผู้ให้และผู้รับพร้อมถ่ายทอดสดความสนุกส่งตรงถึงคุณ เที่ยงวันถึงทุ่มตรง ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ที่ Facebook และเว็บไซต์ ไนน์ Entertain Facebook เอ็ม คอท ทั่วไทย และ Facebook วิทยุภูมิภาค ห้าสิบสาม สถานีทั่วประเทศ